ในฝั่งคุณวิชัยก็พอซื้อมาแล้วก็ประกาศความมั่นใจฮะว่า
ค่ะ
นี่จะเป็นการต่อยอดธุรกิจของ King Power นะครับที่เขาเน้นลูกค้าชาวจีน ซึ่งปีนี้เขาก็ตั้งการเติบโตเอาไว้ปีละประมาณ 10-15% ก็จะเป็นการต่อยอดจากธุรกิจเดิม
ค่ะ
โดยการเข้ามาถือหุ้นในครั้งนี้นะฮะคุณวิชัยก็เข้ามาซื้อต่อจากทางคุณทัศพลบาลาเวลและครอบครัวครับ 1,892 ล้านหุ้นครับ ราคาหุ้นละ 4 บาท 20 สตางค์ก็รวมแล้วเบ็ดเสร็จก็จ่ายไปเกือบๆ 8,000 ล้านกว่าบาทด้วยกัน
ค่ะก่อนหน้านี้คุณวิชัยสนใจธุรกิจสายการบินมาอยู่แล้วนะคะเคยถือหุ้นนกแอร์อยู่ 5% แต่ตอนนั้นไม่มีอำนาจในการบริหารสักเท่าไหร่ก็เลยขายหุ้นออกไปค่ะส่วนการเข้ามาซื้อหุ้นไทยแอร์เอเชียในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการลงทุนระยะยาวและจะมีธุรกิจอื่นอีกหรือไม่ขึ้นอยู่กับตลาดในอนาคตค่ะก็จะโฟกัสในธุรกิจอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก่อนเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณวิชัยกันค่ะ
คือธุรกิจ airline เป็นธุรกิจที่เสริมตัวธุรกิจดิวตี้ฟรีเราอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัว airline จะเป็นตัวที่นำ นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีตัว airline เข้ามา support ผมเชื่อว่าก็จะทำให้ตัวธุรกิจของเราเนี่ยมีการเจริญเติบโตเพิ่มมากขึ้น ผมว่าเราโตขึ้นปีละ 10-15% ผมก็คิดว่าโอเคมันก็เป็นไปตามเป้าหมายแล้วครับ ต้องยืนยันนะครับว่าผมไม่มีความสนใจที่จะเข้าไปเล่นการเมือง ทุกวันนี้ที่ทำธุรกิจอยู่ก็ปวดหัวพออยู่แล้วนะครับ การเมืองกับผมไม่ถนัดกันเลยนะครับหนึ่งผมเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะชอบออกสังคมนะครับสองผมเป็นคนที่ไม่ชอบ ไปตามพับบิดหรือไป พูดในที่สาธารณะ
ก็นี่ก็จะเป็นการต่อยอดธุรกิจนะฮะก็หวังว่าน่าจะมีธุรกิจอื่นๆในภาคท่องเที่ยวนะฮะที่คุณวิชัยเองก็มองเอาไว้ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอะไร
ค่ะ